สวัสดีครับ นิกรน้อยลำเพลิน Official ครับ
ล้างหน้าเขาล้างหน้า
มื้อนี้อากาศบดบดหนาวหนาว มื้อนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ วัดสุทธาราม บ้าน การะโก ตำบลหินเหล็กไฟ จังหวัดวัดวัด
อำเภอ
โอ้อำเภอก่อนพี่น้อง
นะ
อำเภอคูเมือง จังหวัด
มาอีก
บุรีรัมย์แม่นบ่
ใช่ค่ะ
บุรีรัมย์ครับผม รถผู้ใดเนี่ย
ออกได้วะล่ะ
สาวแก้มสกาว
เราจะย้ายหันไปใส่บัดนี้
แล้วหัวได้ของมา
มันจะเหยียบสายไฟไว้จินะ
อากาศเปลี่ยนแปลง อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องไปถือขี้ฝุ่นหน้าหันแน่ถือหมอกถือ เย็นถือลมยามมื้อเช้าแน่นี่ อาการไข้หวัดลงคอ ยังบ่ทันหายดีปานใดเป็นดังเนี่ยอากาศเย็นก็เป็นดังดังอั้น แต่ว่ากินยาไว้คันยาออกฤทธิ์ก็ไข้แน่ ได้ขึ้นแสดงได้ คันยาบ่ออกฤทธิ์ก็ไข้ขึ้นคันกินยายาออกฤทธิ์ก็ไข้แน่ ช่วงนี้ต้องรักษา สุขภาพแต่ว่าอากาศแต่ละงานแต่ละบ้านมันบ่คือกัน ร่างกายคันเราบ่แข็งแรงมันก็สิปรับสภาพบ่ทัน คือจั่งขี้ไก่ปลอม ก็คือจั่งกิ้งก่า แล้วก็ต้นไม้สีใดมันก็ต้องปรับสภาพเป็นสีนั้นอันนี้ร่างกายเราคันบ่แข็งแรงนี่ ไปอยู่งานนี้บรรยากาศแบบนี้ไปอยู่อีกงานหนึ่งก็บรรยากาศแบบหนึ่ง นี่แหละครับ พักผ่อนบ่เพียงพอเนี่ยก็
พรบขาด
หลับๆตื่นๆเนี่ย
ตำรวจสิจับ
โอ้ยควันหยังเนาะควันหยังเนี่ย
เขาปิ้งข้อหมูย่าง
เพิ่นปิ้งคอหมูย่างขายอยู่ข้างๆงานนี่ครับควันมาเข้าดัง เดี๋ยวนี้ถือกินหยังก็รับปั๊บโลดดังเร็วๆครับถือกินบุหรี่ถือกินควันกินหยัง
กินไปเข้านะ
เป็นดังอั้น ถ้านอนลงนี่หันหันใจบ่ได้ต้องนั่ง มื้ออื่น
สาธยายเลย
มื้ออื่นไปศรีสะเกษ คืนนี้คืนนี้อยู่ คูเมืองบุรีรัมย์พี่น้อง
มันสิ
นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์นี่แหละอยู่ในวัดอยู่หลังอยู่หลังเวทีครับเนี่ย ยามมื้อแลงเดี๋ยวนี้ประมาณห้าโมงกว่า พี่น้องไปเบิ่งสุขภาพดูแลสุขภาพเอา ร่างกายบ่แข็งแรงก็ปรับสภาพอากาศบ่ทันแต่ละวันแต่ละงานอากาศบ่คือกัน ไปบางงานก็อากาศหนาวบางงานก็อากาศร้อน ตอนหัวค่ำก็ ร้อนตอนดึกๆมาก็หนาวจังซี้ครับ ดังมืบ ได้ไปทำบุญ เดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจว่านักประดาน้ำเพิ่นเนี่ย พี่น้องจะเข้าใจว่านักประดาน้ำเนี่ยบ่แม่นนักประดาน้ำเนี่ย อันนี้กันไว้ คำมอดพรคุณเดช นักร้องดังทั่วฟ้าเมืองไทย ตลกดัง
แม่บนอ่ะ
เพิ่นเป็นนักประดิษฐ์ประดอย มันเอาของที่ใช้งานบ่ได้แล้วของฟังของห้างแล้วมาสามารถเอามาใช้งานได้เด้อครับนี่นะความสามารถพิเศษเพิ่น คนเฮานี่ มีดีคนละอย่างครับ คนเฮานี่มีดีคนละอย่าง จังนิกรน้อยนี่ครับโอ้ คันได้ เบิ่งลายมือปั๊บนี่ครับ แม่นโลดเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ เล่นตลก คันเบิ่งดวงอีหลีเบิ่งบ่ค่อยเก่งดอกคันเบิ่งดวงแบบตลกเบิ่งเก่งอยู่ เบิ่งลายมือปั๊บแล้วรู้โลด ลายมือผู้นี้นุ่มหูแข็ง นิ้วงามนิ้วบ่งามรู้เบิด นั่นควันมาอีกแล้ว คันช่วงภูมิแพ้นี่ อิหยังมาตำดังสูนดังปั๊บรู้เบิดเลยเขาสูบยาอยู่พุ่นต่างประเทศพุ่นก็ได้กิน ออกจากนี้ออกจากคืนนี้แล้วก็สิบ่ทันได้เต้ยลาดอก นิกรน้อยก็สิ ขออนุญาตเดินทางไปทำขวัญนาคอยู่อำเภอโซ่พิสัย ไปสู่ขวัญนาคอยู่อำเภอโซ่พิสัยจังหวัดเดี๋ยวนี้โซ่พิสัยมันขึ้นบึงกาฬหรือขึ้นหนองคาย เดี๋ยวนี้แต่ก่อนขึ้น หนองคายเนาะเดี๋ยวนี้ขึ้นบึงกาฬแล้วครับ อำเภอโซ่พิสัยไปสู่ขวัญนาค มื้ออื่นอยู่อำเภอโซ่พิสัยสี่โมงเช้า สู่ขวัญนาคโซ่พิสัยสี่โมงเช้าแล้วก็สิแล้วประมาณก่อนเที่ยงนิดหน่อยก็สิตีเดินทางจาก โซ่พิสัยทำขวัญนาค เดินทางจากโซ่พิสัยเที่ยงก็สิแล่นไปให้มัน อ่าทันเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่ อยู่อำเภอไพบูลย์ติ
ไพบึง
โอ้ไพบึงเด้อแม่นบ่ไพบูลย์บ่มีติ
อืม
อยู่อำเภอไพบึง เพราะว่ามื้ออื่นน่ะกลางคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงแสดงอยู่ อำเภอไพบึง จังหวัดศรีสะเกษ จากนี้ไป ไป โซ่พิสัยประมาณ สี่ร้อยสิบสี่กิโลไปฮอดบ้านงาน งานสู่ขวัญนาค จากโซ่พิสัยไปหลังเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง อยู่ที่อำเภอไพบึง จังหวัดศรีสะเกษห้าร้อยกว่ากิโล ครับพี่น้อง
สี่ร้อยเก้าสิบสาม
ฮะ
สี่ร้อยเก้าสิบสาม
ผู้ใดว่าห้าร้อย
บ่
โอ้สอบใส่ผงชูรสเนี่ยผู้บอกอะไร รวมกันแล้วก็เกือบพันกิโลแหละครับจาก จากคูเมืองบุรีรัมย์ไปโซ่พิสัย บึงกาฬจากโซ่พิสัยบึงกาฬไปอำเภอไพบึงจังหวัดศรีสะเกษ สี่ร้อยกว่ากิโลเกือบห้าร้อยคือกันรวมกันแล้วก็ประมาณ เกือบพันกิโลละเก้าร้อยกิโล เก้าร้อยกิโลกว่า นะครับ ต้องออกกำลังกายอุ่นเครื่องเรื่อยๆ ตาเนี่ยเป็นมึนบ่ขึ้นบ่แม่นง่วงนอนเด้อพี่น้องเด้อนอนอิ่มแล้ว แต่ว่ายามันคุม กินยากินยายาแก้ไข้กินยา อิหยังก่อนดีคอเจน กินยาอักเสบบัดนี้ยายามันคุม ก็เลยคือยังง่วงอยู่ตลอดเวลา นะครับ ทางที่ดีดูแลสุขภาพออกกำลังกาย หลายๆออกกำลังกาย ครับ <coughs> ไอ้เบื้องความละยานบ่เสียพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ว่าพี่น้อง
แต่ไม่คือ
อันนี้อันนี้ล้อเลียนเด้อพี่น้องอันนี้ล้อเลียนเด้อ ต่อไปต่อไปเฒ่าไปเลยก็สิเป็นจังซี่อีหลี บ่เป็นหยังนี่ บ่คันฟังนี่ก่อนหน่อยว่ามันวิชาการพ้นนะ ให้พี่น้องคลายเครียดนะคลายเครียดเพิ่นนั่น อันกลุ่มอสม จักหน่อยเพิ่นก็สิไปหาหยอดไสอาเบียด สั่นพี่น้อง
เราไปซื้อเสือกลางมาได้ใส่มือดีว่าเป็นสีสมขอบวินเลย
เออ ว่าเป็นซุ้มรับเหมาแต่งกิ่งไม้อยู่ข้างถนนเขาเจ้ามีรับเหมาเด้ แต่งกิ่งไม้ที่มันออกมามากวน ทิวทัศน์ถนนใหญ่เนี่ย บ่แม่นบ่แม่นสีนี้มันมันต้องเป็นสีสะท้อนแสง
สีส้ม
กันอุบัติเหตุ
ใช้ถ่าย YouTube ใส่โทรศัพท์ ใส่อุปกรณ์
เออเพราะว่า เสื้อแบบนี้มันมีหลายกระเป๋า แต่ในมือบ่เห็นหยังดอกจกกระเป๋านั่นจกกระเป๋านี่เช็คหาของส่วนสิพ้อว่าปากกาอยู่ไส ธรรมดาพี่น้องคันเว้ากับนิกรน้อยเนี่ยมันวิชาการหลายโพด คลายเครียดต้องหันไปทางนั้น เพิ่นใส่เสื้อ เสื้อเกราะ หรือเสื้อหยังบุ
อาบน้ำรถประมาณนี้
มันนี่มีกระเป๋าหลายนะเอาไว้จะใส่อุปกรณ์
นี่ในห้องน้ำนี่ไอ้หมอดนี่นี่นี่ นี่
บ่มีน้ำ
ถ่ายเป็นเหงาโพดนั่นแม่น่ะก็แต่ พี่น้องเพิ่นสนใจสิได้เตรียมมีดเตรียมแป้งไว้ ว่าขอโชคขอลาภในสิหมดหนี้หมดสินกับบ้านบ่
อ่ะสิบนาทีแล้ว
ครับผมสัพเพเหระ เว้านัวหัวม่วนเว้า เว้าจริงจังแหน่เว้าตลกไร้สาระแหน่ให้คลายเครียดเด้อพี่น้องเด้อบ่เครียดเครียดหลายบ่ได้เส้นเลือดในสมองสิแตก เอ่อมีหนี้ก็ให้หมดหนี้เด้อมีทุกข์ก็ให้หมดทุกข์เด้อให้มีโชคมีชัยพี่น้องส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปคลิปนี้สวัสดีครับ